สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจสาธุกับ Super Thanks ช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกัน ทุกๆท่านนะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณคุณเหมือนเคยนะคะ สิ่งไหนไม่ดีไม่ตรงกับใจอย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ทิ้งไว้ในที่นี้นะคะเป็นรอนดอมฟังเพื่อบันเทิงนะคะ ใครกันนะที่จะเข้ามานำความโชคดีให้กับคุณคุณ มาดูกันนะคะ เขาเป็นใคร คุณจะโชคดีเรื่องอะไร เขาจะให้ความโชคดี คุณเรื่องอะไรมาดูกัน มาลุ้นกันพร้อมๆกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาวันนี้คือถ้าได้เจ็ดดาบความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะธาตุลมตุลกุลมิถุนมาดูไพ่ขยายกันต่อนะคะ คือพลังงาน เขาหรือคุณเป็นพ่อไม้แม่ไม้เลี้ยงเดี่ยว จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี การปรับเปลี่ยนเกิดใหม่อย่างนี้นะคะ ราศีพิจิกก็ได้นะคะ มาดูไพ่ขยายกันต่อนะคะ เรื่องงานก็ได้นะคะ เนี่ยช่วงนี้คุณจะมีการ จบอะไรเก่าๆเดิมๆ และเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ เกี่ยวกับงานก็ได้นะคะ งานเข้ามา หลากหลายงานก็ได้นะคะ มาพร้อมๆกัน คือเก้า เก้าไม้เท้าธาตุดินพฤษภกันมังกรก็มานะคะ มีทางเลือกด้านการงานเกิดขึ้นมากมาย มีโอกาส ปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานที่ทำนะคะอยู่นะคะ พบว่าตนเองเก่งและมีความเชี่ยวชาญในบางเรื่อง แบบเฉพาะด้านนะคะ เอา เอาบางทีบางครั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณ คุณหรือเขาอันนี้ค่ะ อาจจะได้จบอะไร เรื่อง เรื่องการงานเนี่ยแหละค่ะ โอ้ มาสองใบเลย ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมมีกับทุกๆคนนะคะ เก๋ชอบพูดนะคะ ถ้าถึงเวลา ถ้าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าเราทำดีพูดดีคิดดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขยายด้วยสี่ไม้เท้าความยุติธรรมในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาความรักความยุติธรรมหรือเอาใจใส่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบว่าเยอะเกินไปอย่างนี้นะคะ มากเกินไปอย่างนี้นะคะ จะช่วงนี้นะคะ เขาจะเข้ามาคุณจะได้รับความยุติธรรมไม่ว่าคุณจะ ถ้าสมมุติว่าเป็นสถานะไม่ชัดเจนเจ็ดดาบไปแลกตัวตนของเขาคือบ่งบอกว่าเขาลับๆล่อๆไปไปกับกับผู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 แล้วก็เป็นพ่อไม้แม่ไม้เลี้ยงเดี่ยว อยู่คนเดียวมานานเนี่ยค่ะ การงานเขาก็เยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม ชัดติกออกมาแล้วขยายด้วยสีไม้เท้า ช่วงนี้นะคะเขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ถ้าสมมติว่าคุณคบหาดูใจกันมาสักพักหนึ่ง หรือเพิ่งคบกันนะคะ หรือคุณกับเขาจบกันไปก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเดทตรงกลาง มีหลากหลายพลังงานดังนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณรอสถานะ ถ้าคุณยังมีเป็นคู่กันบุญสัมพันธ์กัน เขาเขาคิดอยู่ทบทวนมา เนี่ยค่ะ กำแพงเขาค่อนข้างจะสูง เนี่ยค่ะ เขาคิดว่าคุณเข้าถึงยากก็ได้นะคะ เขารอดูจังหวะ ดูดูลาดเลาระหว่างคุณกับเขาอยู่ เขาอยากรู้ให้คุณ เขาอยากดูคุณให้แน่ใจก็ได้นะคะ แต่เขาเป็นคนรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม เขาเขาเป็นคน คุณก็ได้นะคะ เป็นรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเนี่ยค่ะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าคุณคบกันหาดูใจกันมานานแค่ไหน หรือเพิ่งคบกันหรือจบกันไปเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีใครสักคนคิดถึงแต่เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ เขาเขาคุณได้ทำลายกำแพงเขาไปหมดแล้วนะคะ เขากุมยืนจับไม้หนึ่งไม้เท้า คือว่าไม้เท้าหนึ่งอ่า ไม้เท้า หนึ่งไม้เท้าเท่านั้นที่เขายืนกลุ่มอยู่นะคะ ข้างหลังเขาแบบเขาได้ลดความเป็นตัวตนของเขามั่นใจในตนเองมีโก้อย่างนี้นะคะ แล้วสี่ไม้เท้าคุณก็คือบ้านนะคะ สี่ไม้เท้าคือการแต่งงานได้นะคะ การเฉลิมฉลอง คุณก็เหมือนบ้านนะคะ เสาบ้านที่มั่นคงสี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้าตัวแทนสิบเหรียญสิบถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ร่ำรวยมั่งคั่งเนี่ยค่ะ มาครบเลยนะคะ เขาจะยอมลดอีโก้ เขาอยู่เป็นโสดมานานก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ มีลูกติดเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้นะคะ หรือสถานะที่แบบว่าเนี่ย ไพ่ออกมาให้เห็นมาดูกันต่อนะคะ โอ้ เป็นคนที่แบบว่า The Devil ออกมาขอปิดก่อนนะคะ The Devil ออกมาคือถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนที่รักอิสระชอบดื่มชอบดิ้ง ดื่มสุราติดสุราเมเมาติดเพื่อน สังคมเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ The Devil ออกมาถ้าสมมุติว่าอีกประเด็นหนึ่งถ้าสมมุติว่าคุณกับเขา มีสิบแปดบวกกัน เขาก็ลุ่มหลงคุณ แบบงงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะ เขาไม่เข้าใจเหมือนกันหรือคู่อดีตชาติตามหากันจนเจอนะคะ มีโซ่คล้องกันอยู่ นั่นแหละค่ะ ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาเก็บดาบขยายด้วย The Devil ออกมา เขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณแต่ด้วยตัวตนของเขา เขาต้องปรับปรับตัวตนของเขาว่าถ้าสมมติว่าเขาชอบดื่ม ชอบออกสังคมติดเพื่อน เขาต้องพยายาม ซอฟซอฟพลังงานเหล่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาคุ้มชิดมานานแล้วนะคะ บางทีบางครั้งเขาไม่ให้สถานะคุณก็เพราะเขาเรื่องนี้แหละค่ะ ชอบอย่างที่ว่ามัวเมาแบบว่าลุ่มหลงแบบว่าชอบดื่มชอบเที่ยวอย่างนี้นะคะ ติดเพื่อนอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขาพยายามจะปรับสภาพแวดล้อมของเขาฟื้นฟูแบบว่าทำให้แบบว่าเท่าเทียมกันกับคุณนะคะ แต่เขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณออกมาให้เห็นเลยนะคะเนี่ย มาลุ้นกันต่อ เขาจินตนาการถึงคุณอยากถึงขั้นแบบว่าลงเอยแต่งงานกันนะคะ เฉลิมฉลองคฤหาสน์อยู่ข้างหลัง เนี่ยชอบจังเลยสี่ไม้เท้าเนี่ยค่ะ คือบ่งบอก สิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ บ่งบอกกินดีอยู่ดีอุดมสมบูรณ์ เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะเจอกันสายงานสามไม้เท้า ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูก็มานะคะ เพราะว่า อืม เขามองการไกลระหว่างอนาคตคุณกับเขานะคะ เขามองอนาคตแบบว่าเขาแบบมีความ อ่า ทะเยอทะยาน มีความวางแผนในในอนาคตกับคุณนะคะ มองการไกล ถ้าสมมติว่าคุณรักทางออนไลน์ หรือรักทางไกลคุณหรือคุณเจอกันในสายงาน ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเขามองอนาคต มีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะคะ สามไม้เท้านะคะ ความความเขาเขาจะใช้ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดี คุณกับเขาจะได้เจริญเติบโตในอ่า อ่าสถานะแบบว่ามั่นคงต่อกันและกันนะคะ เขาเป็นนักวางแผนอยู่แล้วนะคะ เขามีอำนาจในการตัดสินใจนะคะ เขารอเมื่ออดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะรอคอยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณกับเขายังไงก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาดค่อนข้างจะมีบาดแผลในเรื่องความรักมานะคะ ถึงอยู่คนเดียวมานานแล้วก็เติมเต็มให้ตนเองมีความสุขนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะมูก็ได้นะคะ The Magician คุณกับเขาอาจจะเป็นคนเก่งฉลาดหลักแหลม เขาจะงัดทุกกลยุทธ์นะคะ มีทั้งเหรียญ มีทั้งถ้วย มีทั้งคทา มีทั้งดาบ คุณกับเขาเหมาะสมกันนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาเหมาะสมกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งเฉลียวฉลาดมีไหวพริบ มาเจอคุณ คุณก็มีเป็นคนเก่งฉลาดหลักแหลม ทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ทำอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ พลังงานของคุณ เมื่อคุณรักความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรม นั่นแหละค่ะ คุณจะมีแรงดึงดูดเขาเหล่านั้นมา หรือกระทั่งคนที่จะเข้ามานะคะ เขาจะ มา อ่า มา support ทั้ง ทั้งด้านความรู้สึก support ทั้งด้านจิตใจคุณ แล้วก็ support ทั้งด้านแบบว่าความมั่นคง ไม่ว่ากินดีอยู่ดีสถานะการเงินอย่างนี้นะคะ หรือการงานอย่างนี้นะคะ เนี่ยไม้เท้าออกมา และเป็น เป็นคนที่แบบว่าลุ่มหลงคุณ เขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไมลุ่มหลงคุณได้ขนาดนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังลังเลไม่มั่นใจที่ผ่านมา ที่ผ่านมายังลังเลไม่มั่นใจหรือคุณก็ได้นะคะ ลังเลไม่ว่าเรื่องการงานหรือตัดสินใจไม่ได้ หรือเป็นคนฝ่ายคุณก็ได้นะคะ ลังเลไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณ คุณยังตัดสินใจไม่ได้ในช่วง ช่วงนี้หรือเขาก็ได้ที่ผ่านมานะคะ มาดูขยายต่อนะคะ ธาตุลมตุลกุลมิถุนนะคะ ยังจมปัก เขา เขาอาจจะเคยแบบมีบาดแผลในความ เขาถึงเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคุณก็ได้นะคะ คุณ เขาอาจจะลืมเรื่องราวอดีตเก่าๆเดิมๆไม่ได้นะคะ คือ เคย เคยบอบช้ำ เคย เคยแบบไม่ว่าสถานะอะไรนะคะ ที่ผ่านมาคนเกือบทุกๆคนนะคะ ต้องผ่านบททดสอบ อ่า มักจะ เขามักจะจมปักอยู่ในกับอดีตนะคะ เห็นไหมคะ หรือคุณก็ได้นะคะ มีถ้วยสองถ้วยอยู่ข้างหลัง หันมามองนะคะ พยายามลืมเรื่องเดิมๆเก่าๆ พยายามแบบ move on คุณเก่งอยู่แล้วนะคะ แต่เขาอาจจะแบบว่าคิดทบทวนและทบทวนอีก เขาคิดว่าอยากให้ดูคุณให้รู้รู้แน่ใจ ถ้าคุณหรือเขามูนะคะ ไม่ว่าขอพรอะไรจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอพรเรื่องการลงเอยกับใครสักคนแต่งงานแต่งการก็ได้นะคะ มีความยุติธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมกับทุกๆคนนะคะ อารมณ์เขาประมาณคล้ายๆกับถ้าสมมุติว่าเขาอายุเยอะหน้าเขาเด็กก็ได้นะคะ คุณจะดีลกับอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เป็นเด็กถือดาบ อารมณ์เขาขึ้นขึ้นลงลงก็เหมือนกับธาตุลมนะคะ ลมขึ้นขึ้นลงลง เอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีบางครั้งก็อยากจะลุยในความสัมพันธ์ บางทีบางครั้งก็ ไม่มั่นใจในตนเองนะคะ อืม เสียดาย มีการเสียดายดาบออกมาเยอะแยะมากมาย บางที วันนี้เข้าอารมณ์แบบว่าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่ อารมณ์เขาพรุ่งนี้เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาไม่มั่นใจในตนเองนะคะ ว่าเขาคุณอาจจะดูดี ดูแพง ดูสวย ดูหล่อ ดูมีราคา เนี่ยค่ะ เขาจินต แต่เขาจินตนาการอยากให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ สิบเหรียญ สิบเหรียญความร่ำรวยมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เคยมีลูกด้วยกัน เคยวางแผนที่จะแต่งงานกัน เคยอยู่กินด้วยกัน แต่มีเหตุต้องได้แยกย้ายจากกัน มีเหตุต้องได้จบกัน เพราะว่าเดทออกมาสามไม้เท้า เนี่ยค่ะ ถ้าพลังงานคุณกับเขาเคยมีลูกเคยจบกันมา เชื่อไหมคะว่า เขายังจมปักอยู่กับคุณ เขาไม่สามารถลืมคุณได้ เขาลุ่มหลงคุณนะคะ ไม่เนี่ย พลังงานความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ลุ่มหลงคุณมาก ลับๆล่อๆ เอาแน่นอนไม่ได้ แล้วก็ ยังเสียดาย ยังแอบสืบแอบส่องคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณเคยอยู่กินด้วยกัน จบกันไป เนี่ยเขามองคุณอยู่นะคะ เนี่ยเขายังจมปักกับคุณ แล้วเขาก็เนี่ย หรือถ้าสมมุติว่าเขาความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะถึงขั้นแต่งงานกันได้นะคะ ลงเอยกัน เรามาดูขยายกันต่อนะคะ โอ้ มีใครสักคนจะงัดทุกกลยุทธ์ จะคอยแบบว่าไม่ให้ใครเข้ามาเกิดอาการหึงหวง เกิดอาการเสียดาย เกิดอาการแบบว่า ยังขัดแย้งกับคนรอบข้าง เขาเฝ้าแอบมองคุณอยู่ว่ามีใครเข้ามาขายขนมจีบคุณไหม มีคนเข้ามา นั่นแหละค่ะ คนเหล่านั้นจะไม่สามารถเข้ามาจีบคุณได้ เพราะว่าเขา อ่า เป็นคนที่แบบว่า คอยกันคนเหล่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ขัดแย้งกับความรู้สึกของตนเองก็ได้นะคะ ทำอะไรก็ทำไม่ได้ จะเดินจะกลับก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เป็นกังวล แล้วก็เป็นทุกข์อยู่กับตัวเองอย่างนี้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ จับต้องไม่ได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ระแวงทุกคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ย ห้าไม้เท้า แล้วก็เป็นคนที่แบบเสียดายนะคะ หรือถ้าสมมุติว่าคุณจบกันไปนะคะ เห็นไหมคะ เขามองการไกลกับคุณยังจมปักอยู่กับคุณ แล้วก็เนี่ย อยากจะให้คุณกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แต่ แต่เขาแบบ อืม อ่า ความรู้สึกแบบว่ายัง ยัง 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 ยังแบบว่ากล้าๆกลัวๆอยู่ จะเป็นไปได้ไหม อย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ มาลุ้นกันต่อค่ะ โอ้ มีใครสักคน ขอโอกาส ขอเริ่มต้นใหม่ เนี่ย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ จะพัฒนาไปสู่ทิศทางที่ดีหนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ สิ่งใหม่ๆนะคะ เช่นการเรียนการสอบการงาน เจรจาสำเร็จความรักลงตัว งานลงตัวมีโอกาสมั่นคง อ่า อ่า ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสมั่นคงไปไกลถึงต่างประเทศได้นะคะ ทำงานเป็นทีมจะดีมาก หนึ่งไม้เท้า ดีทุกอย่างนะคะ เนี่ย เนี่ย หนึ่งไม้เท้านะคะ เพราะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อย่างที่เก๋ว่านะคะ ย้อนกลับไปฟังได้นะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะ เพราะเดี๋ยวรีวิวออกมา นั่นแหละค่ะ เขาจะพยายามปรับ เขากังวล เขาเสียดายคุณ ทำไมเขาลุ่มหลงคุณ นั่นแหละค่ะ มีใครสักคนจะให้ความชัดเจนกับคุณ มาดูความคนที่จบกันไป <laughs> ว้าว เดมเพสออกมาอีกแล้วนะคะ คุณ คนที่จบกันไป เคย เคยแต่งงาน เคย หรือเคยอยู่กินด้วยกัน เป็นครอบครัวเดียวกัน <coughs> เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ หรือเคยแต่งงานด้วยกันแต่มีเหตุต้องต้องแยกย้ายจากกัน หรือคุณได้อาจได้เป็นคุณหญิงคุณยายแล้วก็มีลูกด้วยกันอยู่แล้วนะคะ The Empress คุณยืนหนึ่งอยู่ในใจของเขาขอให้คุณรู้ไว้ว่า ไม่มีใครแทนที่คุณได้นะคะ The Empress คุณเป็นคนที่แบบว่าใจบุญ ใจบุญใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือผู้คนทอดชอบทำทำบุญเกิดมามีบุญนะคะ มีเป็น The Empress สง่า มีราศีช่วงนี้คุณจะเด่นแบบว่ามีออร่ามากนะคะ เดินไปไหนมาไหนนะคะ ผู้คนจะมองเดี๋ยวมองคุณนะคะ ช่วงนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ เขายิ่งอยากได้คุณนะคะ คนที่จบกันไปเดทไปนะคะ เขาคิดมองการไกลวางอนาคตไว้กับคุณนะคะ ไปทิศทางที่ดีแล้วนะคะ ขยายเนี่ยค่ะสิบเหรียญหรือคนที่จะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนลับๆล่อๆผุดๆโผล่ๆไปๆกลับๆอย่างนี้นะคะ เสียดายคุณ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาเขาเห็นคุณเป็น The Empress เขาเห็นคุณเป็นครอบครัวเขาเขาจะต่อสู้คนที่จะเข้ามาเขาจะพยายามกีดกันคนที่จะเข้ามาขายขนมจีบกับคุณ ลงเอยกับเนี่ยไพ่แต่งงานออกมา ไม่ว่าพลังงานไหนพลังงานหนึ่ง มีคนมูขอให้ <coughs> ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ลงเอยกับคุณ ให้คุณรับรักเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ The Magician ออกมา เขาจะงัดทุกกลยุทธ์ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยกลเนี่ยค่ะ อืม สุดยอด <laughs> ขยายด้วยราชินีถ้วย ใช่ค่ะ คุณ คุณมีแรงดึงดูดคนที่ดีๆ เขาก็จิตใจบุญใจดี มีเมตตา มีคุณกับเขาจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบรักครอบครัว อยู่ใกล้แล้วมีความอบอุ่นนะคะ เนี่ย ตามไพ่นะคะ เปิดให้เห็นเห็น <coughs> ลุ้นกัน เจก็ลุ้นกับคุณคุณนะคะ จะมีการแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ ขออีกสามใบอ่ะ โอ้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะมีการพูดคุย จะมีการเดินทางมาพูดคุยกับคุณนะคะว่า อ่า ให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ หรือคนที่เคยจบกันไปนะคะ จะพูดคุยด้วยนะคะว่าจะเอายังไงในความเนี่ยค่ะ <coughs> คุณกับเขาอาจจะเคยแบบว่า อืม สามดาบออกมา เขายังจมปักอยู่กับ อย่างที่ว่านะค่ะ เห็นไหมคะ เคยจบกันไป เดทจบกันไป ต้องมีเหตุต้องไม่ว่าสามดาบออกมานั่นแหละค่ะ สิ่งที่ไม่ว่าคุณหรือเขา พอสามดาบขึ้นมาขึ้นในเห็นนะจบกันไป เพราะ อ่า สามดาบ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจไม่เจาะประเด็น คุณรู้เองอยู่แล้วนะคะ เขายังจมปัก เขาอยากได้คุณคืน เพราะคุณ คุณอาจจะ take care เขาแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่าง อาหารการกิน ทำทุกอย่าง บางทีบางครั้งคุณไม่ได้ แคร์ตนเอง คุณลืมรักตนเอง เพราะว่าความรักนะคะ ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ เขาเป็นโลกทั้งใบให้คุณนะคะ เพราะความรักความซื่อสัตย์ เขาเป็นพ่อของลูกเป็นแม่ของลูก คุณก็เลยทำให้เขาได้ทุกอย่าง ความรักนะคะ คือเขาคุณให้เขาได้ทุกอย่าง น่าค่ะ เมื่อคุณจบกันไป เขาได้ เขาได้ ได้รับบททดสอบ ได้รับ ไม่ว่าคุณหรือเขา เขาได้ เขาได้สำนึกผิดนะคะ คุณเท่านั้นที่แบบว่ายืนหยัดอยู่ในหนึ่งในเดียว ใน ใน ในใจเขานะคะ อ๋อ โอเค บางพลังงานก็นิ่งเงียบแบบอยู่ในพื้น พื้นที่ของตนเอง โอเค รู้แล้วค่ะ <laughs> พลังงาน เออ สุดยอดเลยนะคะ อืม <coughs> มาดูกันว่า จะมีใครสักคนนะคะ ไม่ว่าคุณคนที่จบกันไปหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน จะมีใครให้ความยุติธรรม ถูกต้องเป็นธรรม มีใครสักคนหมู่ก็ได้นะคะ ขอความนั่นแหละค่ะ เข้ามาพร้อมความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยมั่งคั่ง ถ้าสมมติความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เขายกคุณให้คุณเป็นราชินีของเขา ราชาของเขา เป็น The Empress Number One เป็นที่หนึ่ง ยืนอยู่ในใจเขานะคะ จะมามีการพูดคุย อดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบัน ถ้าสมมุติว่าคุณรอ รอคอยคนเก่า ยัง ยังมีความผูกพัน มีความมีเยื่อใยต่อกัน มี มีอะไรที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าการให้อภัยเป็นสิ่ง เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่คุณต้องให้อภัยตนเอง รักตนเอง เห็นคุณค่าตนเองก่อน ถ้าสมมติว่าเขากลับมาเป็นเดิมเหมือนเดิมไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะ move on หรือจะคุณจะ อ่า เดินหน้าต่อไป หรือจะคุณจะขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ถามความรู้สึกของคุณดู ถามความแบบว่า ถามหัวใจคุณดูว่าคุณจะทำยังไง อ่า <coughs> ไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ ความรักคุณไม่ว่าคุณจะเหตุการณ์สถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ เราไปแก้ไขไม่ได้นะคะ คือคุณกับเขาก็เคยเป็นโลกทั้งใบ แล้วมีความรู้สึกดีๆต่อกันมานะคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะเข้าใจ คุณจะรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เมื่อคุณอยู่แบบ The Empress เติมเต็มให้ตนเอง แล้วก็ รา รา ราชินีถ้วยบ่งบอกความ ความรู้สึกคุณเป็นคนที่กตัญญูรักครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบรักครอบครัวรักลูก เติมเต็มให้ตนเองนะคะ คุณ คุณมีออร่ามากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าสถานะอะไรนะคะ เขามาพร้อมความร่ำรวยมั่งคั่งกินดีอยู่ดี หรือคุณเองเป็นคนที่สถานะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่ง ถ้าสมมุติว่าคนไหนที่แบบว่าติดติดขัดที่ผ่านมาอาจจะแบบ ค่อยดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วคุณจะไม่อดไม่อยากนะคะ สิบเหรียญ และสี่ไม้เท้าตรงข้าม ความยุติธรรมอยู่กับคุณเสมอนะคะ Justice ออกมาแล้วก็ สี่ไม้เท้าออกมา ความมั่นคง การเงิน การงาน การครอบครัว อย่างนี้นะคะ เขาจะเข้ามา support support เนี่ย ความรู้สึกเนี่ยสำคัญ แล้วก็การเงิน คุณกับเขาจะช่วยกันสร้างอนาคตเนี่ย <coughs> สิบเหรียญออกมาความร่ำรวยมั่งคั่ง คุณไม่อดไม่อยากกินดีอยู่ดี เริ่มเดือนนี้แล้วค่ะ เดือนกรกฎาคมก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อ๋อ เกี่ยวข้องกับ เจ้าชู้ ที่ผ่านมา The Devil ออกมา สามดาบออกมา โอเค รักแท้ก็มานะคะ เคยเจ้าชู้ โอ้ แต่งงานออกมาอีกแล้วนะคะ จะมีเหตุการณ์ รักแท้ของคุณแล้วก็เหตุการณ์แต่งงานเกิดขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ใช่กลุ่มของเรา คุณอาจจะได้ไปงานแต่งงานเนี่ย ออกมาติดกันเลยนะคะ <coughs> แล้วคุณก็จะให้อภัยเขาคนนั้น เอ่อ คุณน่ารักอะ เหมือนหรือเขาก็ได้นะคะ เวลาเจอคุณนะคะ คุณน่ารัก คุณอ้อล้อ คุณเติมเต็มแบบว่าอัธยาศัยดี คุณเข้ากับใครคนได้ทุกๆอย่างนะคะ คุณเป็นคนที่แบบว่า อ่า มนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ นั่นแหละค่ะ เขาเห็นคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ ยิ่งคุณมีออร่านะคะ เติมเต็มให้ตนเอง แล้วก็ผู้คนเห็นคุณแล้วเขาจะกลับมา ไม่ว่าสถานะอะไรนะคะ จะกลับมาหนึ่งในนั้นเป็นรักแท้ของคุณ เป็นรักใหม่ของคุณ จะเติมเต็มมี เพราะว่ามีหนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบออกมา นั่นแหละค่ะ หรือคุณอาจจะได้ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ <coughs> คุณจะมีเวลา ลงเอยกันแต่งงานกัน แล้วก็จะมีเวลา อ่า ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เป็นรักแท้รักใหม่ของคุณ ความเป็นอิสระนะคะ เมื่อคุณปลดปล่อยตนเองรักความอิสระ แล้วเคมีตรงกันด้วยนะคะ เขาคิดว่าคุณกับเขาเคมีตรงกัน คุณน่าค้นหา อืม ความขี้เล่นของคุณนะ ใช่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความขี้เล่นความอ้อล้อของคุณนะคะ ว้าว คู่ชีวิตก็ออกมานะคะ คู่แท้คู่ชีวิตเคมีตรงกันรักใหม่ออกมาการแต่งงาน ปล่อยวางปัญหาควบคุมนะคะ ในเมื่อคุณปล่อยวางปัญหาควบคุมนะคะ คุณจะจิตคุณเบาสบายแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ คุณจะมีแรงดึงดูดเขาเหล่านั้น แล้วเขาก็กลัวสูญเสียคุณไป เขาจะเข้ามาพร้อมความโชคดี ความมั่งคั่งร่ำรวย และขอคุณ อ่า ความโชคดีวันนี้นะคะ จะมีใครสักคนเข้ามาขอคุณแต่งงาน หรือทำอะไรให้คุณแบบว่า อ่า ให้แบบ ให้คุณกับเขามั่นคงนะคะ นางฟ้าจะบอกอะไรอีกคะ วันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ลุ้นกันนะคะว่านางฟ้าของคุณคุณจะบอกอะไรอีกนะคะ ขออนุญาตนะคะ ความสำเร็จความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ ใช่ค่ะ ย้ำนะคะ นางฟ้าของคุณบอกว่าความสำเร็จมาแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาอะไรสี่ไม้เท้าออกมานะคะ จะมีเหตุการณ์เรื่องดีๆฟุกๆเกิดขึ้นนะคะ ความร่ำรวยมั่งคั่ง Let's go ใช่ค่ะ คุณพร้อมแล้วเห็นไหมคะ คุณพร้อมที่จะแต่งงานหรือยังคะ <laughs> โอ้โอกาส โอกาสความ ความสำเร็จความโอกาสมาแล้วนะคะ หนึ่งปีนับจากนี้ไปนะคะ ขึ้นอยู่กับพลังงานพื้นดวง พื้นดวงแต่ละบุคคลนะคะ มาเราเหมารวมกันไม่ได้นะคะ บางคนอย่างที่เก๋ย้ำนะคะ บางคนก็จะเร็ว บางคนก็จะประมาณกลาง บางคนก็ต้องรออย่างนี้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เห็นไหมคะ บางทีก็ต้องเนี่ยค่ะมีบางอย่างที่ดีกว่าเดิมอย่างนี้เนี่ยค่ะ บางทีก็ต้องแบบว่าเนี่ยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะยังไง อย่าหยุดนะคะ ถ้าคนไหนที่แบบ <coughs> รักที่โรแมนติกก็มานะคะ บางทีบางครั้งคุณก็คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้นั่นแหละค่ะ จะมีเหตุการณ์เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ การให้อภัยมาย้ำมาสองใบแล้วนะคะ ให้อภัยตนเอง การทำสมาธิซึ่งนำ การทำสมาธินำมาซึ่งคำตอบนะคะ คุณรู้เองนะคะ วันนี้นะคะ คุณรู้เอง ถามหัวใจคุณดู ถามความรู้สึกของคุณดู ไพ่แค่เป็นไกด์ไลน์ คุณให้คุณตัดสินใจเอาเองนะคะ นั่งสมาธิซึ่งมานำมาคำตอบอย่างนี้นะคะ คุณรู้เองคุณถามหัวใจคุณดูนะคะว่าคุณต้องการแบบไหนยังไงนะคะ ไพ่แค่เป็นไกด์ไลน์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ นำแต่พลังงานดีๆบวกๆไปปรับใช้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ย้ำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้คุณคุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ